วันนี้นำ ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นำพระ หลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์ที่ผมมีอยู่นะครับ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาความเป็นพระหล่อนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์ ดูนะครับว่า เนื้อ แล้วก็ลักษณะ ธรรมชาตินะครับ ว่าจะถึงยุคของหลวงปู่ศุขไหมนะครับ อยากให้ช่วยกันพิจารณาครับ ถ้าเพื่อนๆพบเจอ พระแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้ เพื่อนๆจะไม่เก็บจริงๆเหรอครับ เดี๋ยวมารับชมกันดูนะครับผม นี่คือหน้าองค์พระนะครับเพื่อนๆที่ว่าเป็นกระแสโลหะนะครับหรือเกล็ดกระดี่นะครับ เนื้อหล่อทองผสมนะครับก็จะเป็น กระแสโลหะนะครับ นะครับตามบริเวณ หัวเข่านะครับของท่านนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเกล็ดกระดี่นะครับ พระองค์เล็กนะครับผมก็จะจับยาก นิดหน่อยนะครับ นี่ผมใช้กล้อง จุลทรรศน์นะครับส่อง ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ เผื่อพบเจอนะครับเพื่อนๆจะไม่เก็บหรอครับพระ ลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับรอยตะไบนะครับ อันนี้ขอบข้างนะครับ มีกระแสทองนะครับ รอยตะไบก็เป็นรอยตะไบหยาบนะครับ เนื้อก็จะกลับ ดูกระแสโลหะครับ กระแส เนื้อทองผสมนะครับ ดูไปช้าๆนะครับเพื่อนๆ พระองค์เล็กนะครับ ผมก็จะจับ ยากสักหน่อยนะครับ ไปกันช้าๆครับ รอยตะไบนะครับ กับ สีเดียวกับองค์พระแล้วนะครับ เอาไปให้เซียนดูนะครับ เซียนบอกว่าเนื้อไม่ถึงยุคนะครับ ผมก็งงเต็กเลยครับ ก็เลยเอามาส่องลงกล้องจุลทรรศน์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ช่วยกันพิจารณานะครับ ว่าเนื้อของพระหลวงปู่ศุขท่านถึงยุคหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอย เขาเรียกอะไรรอยขอบยางนะครับ ที่ว่ามัน คือใส่กรอบยางจน จนแห้งนะครับ ติดกับ เนื้อองค์พระนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับผม ครับนี่เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลง กล้องนะครับ ให้เพื่อนๆดูรอยจานนะครับ ว่ามีลักษณะยังไงนะครับ ก็คือถ้า เป็นรอยจานเก่านะครับ ก็จะ รอยจานก็จะมีลักษณะ กลับเหมือนกับรอยตะไบนะครับ ก็คือเป็นสีเดียวกับองค์พระนะครับ ถ้าเป็นรอยตะไบใหม่ก็ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะดูออกนะครับ ถ้าเจอ แล้วใครไม่ชอบนะครับถ้าเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดนะครับคิดว่าแบบ เป็นพระที่ไม่แท้นะครับ ตามที่เซียนนะครับ ผมก็ไม่ จะไม่พูดนะครับว่าเอาไปให้เซียนท่านใดดูนะครับ แต่ก็งงครับว่าเอ๊ะ พระเนื้อหาแบบนี้เซียนบอกเนื้อหาไม่ถึงยุค ทั้งที่ว่าธรรมชาตินะครับวิธีการสร้าง เนื้อนะครับก็ ก็บอกนะครับว่า ว่ามีลักษณะยังไงนะครับเพื่อนๆดูเกล็ดกระดี่นะครับขึ้นตรงรอยจานนะครับ เพื่อนๆดูก็ ช่วยพิจารณานะครับ แต่ถ้าใคร พบเจอนะครับแล้วดู ไม่ชอบนะครับไม่อยากเก็บก็ ส่งมาให้ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเองครับ ด้านหลังก็จะมีลายตามุ้งนะครับ หรือลายที่เขาเรียกว่าหลังผ้านะครับ นี่ครับเนื้อ ทองผสมนะครับหรือเนื้อสำริดนะครับโบราณ เซียนบอกไม่ถึงยุค เกล็ดกระดี่ หน้าองค์พระก็ชัดเจนนะครับ ไม่ได้มาโปรโมทเพื่อจะ คิดเรื่องราคาอะไรนะครับแต่ว่าเอามาให้ เพื่อนๆนะครับได้ศึกษานะครับแล้วก็ พิจารณากันนะครับว่าเออพระที่เรามีอยู่ เราดูเนื้อหาแล้ว มันจะถึงยุคหรือไม่ถึงยุคนะครับก็ให้พิจารณากันเอานะครับ เพราะบางทีก็ ถ้าเซียนตีเก๊ปั๊บ เราก็จะหมด หมดศรัทธานะครับ ก็อาจจะเสียพระดีๆไปนะครับ เนี่ยครับรอยตะไบ รอยตะไบหยาบนะครับ จริงๆไม่ต้องลงกล้อง จุลทรรศน์ก็ได้นะครับ สิบ เอ็กซ์ นี่ก็ แทบจะดูออกนะครับว่า ว่าเนื้อพระจะเป็นยังไงนะครับมีลักษณะยังไง หรือจะเป็นพิมพ์เป็นเนื้อที่เขาไม่เล่นหาหรือเปล่านะครับก็ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เนื้อทองผสมนะครับ เพื่อนๆดูเกล็ดกระดี่นะครับ เกล็ดกระดี่หน้าองค์พระนะครับ คราบสนิมเขียวอะไรนะครับก็ขึ้น ปะปลายนะครับ พระองค์นี้ผมไม่ได้ล้างนะครับเพียงแต่ผมเช็ด ทำความสะอาด ตอนที่ผมพบเจอมาใหม่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดติดตามผมก็จะเห็นนะครับที่ว่าอยู่ในกรอบโบราณนะครับ เลี่ยมพลาสติกสมัยโบราณนะครับ ตะไบก็รอยตะไบก็กลับ เป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระเลยนะครับ เป็นสีเดียวกันกับองค์พระ ขนาดเนื้อหาแบบนี้นะครับเซียนยังบอกว่า เนื้อไม่ถึงยุคนะครับ ก็ไม่แปลกอะไรหรอกครับที่เพื่อนๆพี่ๆไปแล้วก็ ตีเก๊หมดนะครับ ดูรอยจานนะครับ รอยจานก็กลับเป็นเนื้อเดียวกับ สีเดียวกันกับองค์พระแล้วนะครับ ดูลักษณะย่นนะครับ รอยย่น เนื้อหล่อนะครับก็จะมีลักษณะย่นนะครับ ย่นยับ แต่องค์นี้จะมีลายหลังผ้านะครับ เป็นลาย โทรศัพท์ผมไฟมันดับเองนะครับเพื่อนๆ ดูรอยจานนะครับ กลับเป็นสีเดียวกับองค์พระแล้วนะครับ พระแบบนี้ไม่ถึงยุค แต่พระที่เขาเอามาโพสต์ขายหรือเอามาเปิดแบ่งปันนะครับ บางองค์ผมเห็นเนื้อหานี่ใหม่ ไม่รู้เก็บมายังไงนะครับพระร้อยกว่าปี โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วแต่มุมมองของ แต่ละท่านนะครับ ก็ชอบแบบไหนก็ บูชาแบบนั้นนะครับ พุทธคุณจะเกิดขึ้นได้ก็ อยู่ที่ความศรัทธานะครับ แขวนพระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน พรุ่งนี้เช้าก็ออกไปทำงานเหมือนเดิมครับ ถ้าเช่าพระองค์ละล้านมาแขวนคอแล้วไม่ต้องออกไปทำมาหากินเลยนี่ก็ ก็น่าหาเงินเก็บ ตังไปเช่าบูชาอยู่นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ